ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องคนกับหมูอีกเช่นเคยนะครับ หมูแม่เล็กนะครับ ตอนนี้เริ่มตั้งครรภ์นะครับ วันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวให้นะครับ ลูกชิ้นพร้อมผักพร้อมนะครับ ดูนะครับ กินอย่างนิ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ อย่างนิ่งเลยนะครับ ขอบคุณหลายท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณหลายท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณหลายท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คลิปนะครับ ช่วงนี้ช่างยุ่งกับงานหลักนะครับ ผมยุ่งกับงานหลักไม่มีเวลาได้ตอบคอมเมนต์สมาชิกเลย นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ช่วงนี้มีแต่เวลาลงไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเลยนะครับ <coughs> ดูนะครับท่านผู้ชม นะครับ อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวให้เธอนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้เอาอกเอาใจเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ งานยุ่งมากนะครับ กินเงียบเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างชอบเลยนะครับ ก็สมาชิกหลายท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสมาชิกหลายท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ท่านมีแต่ความโชคดีนะครับขอให้ท่านมีแต่ความเจริญนะครับ นะครับคิดการใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากที่ชอบช่องคนกับหมูนะครับ ความน่ารักของหมูป่าแสนรู้นะครับ นะครับ ความเป็นอยู่ของหมูนะครับ โดยส่วนมากผมจะลง การใช้ชีวิตของหมูทั่วไปแล้วก็ใช้ร่วมกับคนนะครับ ดูนะครับสมาชิก ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ กินทุกอย่างนะครับ แม่นี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ ก็กำลังท้องนะครับ ตั้งท้องน่าจะตั้งท้องเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดูเวลารอลุ้นกันนะครับ ว่าลูก จะออกมาประมาณไหนนะครับ นะครับ ดูนะครับ อย่างอร่อยอร่อยนะครับสมาชิกดูนะครับ ไม่หยุดเลยนะครับ นิ่งนะครับ หน้าจึงเลยนะครับสมาชิกดูนะครับ นะครับ หน้านิ่งเลยนะครับ ชอบมากนะครับ ชอบอะไรแปลกๆนะครับ ได้กินแล้วชอบนะครับ นะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ลูกชายนะครับ ก็ต้องซื้อมาให้เธอด้วยนะครับ อันนี้นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกหลายท่านนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาชื่นชอบนะครับคลิปคนกับหมูนะครับ ก็กดไลค์คอยคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ เป็นกำลังใจพี่น้องเดียวพี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่ด้วยนะครับ หลายท่านนะครับ ช่วงนี้ที่เข้ามาคอมเมนต์ผมไม่ได้มีเวลาตอบเลยต้องขออภัยจริงๆนะครับ ติดงานหลักยุ่งมากนะครับ วันนี้ก็ติดอบรมอีกนะครับ ดูนะครับพี่น้อง กินอย่างเมามันเลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับ ดูครับ ไม่มีให้หกเลยนะครับวันนี้นะครับ มีนิดนึงนะครับ ดูนะครับ กินเรียบร้อยมากนะครับ วันนี้นะครับไม่เล็กนะครับ ดูนะครับ ชอบนะครับ ชอบอะไรแปลกๆนะครับ ที่เธอกินนะครับ ทุกอย่างนะครับ โดยส่วนมากนะครับ ผมกินอะไรก็จะ เธอก็จะได้กินทุกอย่างนะครับ ที่ผมกินนะครับ นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ดู นี่นะครับ หมูกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ดูนะครับ นะครับ รูปร่างทรงสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาคว่ำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คว่ำนะครับก็กินไปก็คือคว่ำไปด้วยนะครับ เอา ชอบคว่ำกินที่พื้นนะครับ ไม่ชอบที่แคบนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ขอบคุณหลายท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณหลายท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายท่านที่เข้ามาชื่นชอบนะครับ ก็สวัสดีครับผม